ครับคุณผู้ชมครับ ขณะนี้เรากำลังจะออกเดินทางกันแล้วนะครับ
ไปครับ
เราจะไปที่ไหนกันพานเบลเราจะไปที่ไหนกัน วันนี้เราจะไปหาหอยครับ จับหอยครับ มองหาเที่ยวเรือเข้า
ครับ
อ๋อเราได้ที่กันแล้วครับได้ที่กันแล้วนะครับ น่าจะอยู่เวิ้งแถวๆนี้ครับคือคือถ้าเกิดว่าอ่าปิดตาใช่ไหมขับเรือไปประมาณสักยี่สิบนาทีแล้วเอาเอาเบลเนี่ยเข้าไปซุกไว้อะ
ครับ
เบลคิดว่าเบลกลับถูกไหม
ถูก ถูกอยู่แล้วครับ
โอ้ไอ้กลับกลับเนี่ยกลับได้แต่จำได้ไหมว่าเออมันอยู่ตรงไหนอย่างเงี้ยจำได้ไหม
ก็อยู่ ได้ครับ มันก็จำได้นะพี่
จำได้ใช่ไหมจำได้ครับจำได้
ได้ กลางๆลองอย่างนี้ก็มี
โอ้กลางๆก็มี
ไปหน่อยแล้วโผล่ปากมานิดนึง
เอาแล้วที่นอนใคร <laughs> เบลกลางคืนมาเบลเจอที่นอนอย่างเงี้ย เคยเจอไหม
เจอครับโอ้ยอันนี้ผมเจอประจำ
อ๋อที่นอนอย่างเงี้ยเจอประจำ
ครับ
เออ <laughs> โอเคขอผ่านหน่อยนะครับขอผ่านหน่อยนะครับ ขอผ่าน อ่ะอ่ะ ข้างหลังครับ ขอผ่านหน่อยครับขอผ่านหน่อยครับมีที่นอนด้วยครับ เบลทำไงครับ เมื่อมาถึงครับ
ไปพี่ลุยลุย
เอ้าลุยแล้วเหรอ
ลุยเลย
เอาแล้ว เอาครับโอ้โห ทิมตุด เอาเบลใช้ย่ำเอาเลยเหรอ
ครับแต่น้ำมันยังไม่แห้งเลย
อ๋อน้ำยังไม่แห้งก็ใช้ย่ำเอานะครับอ่ะ
เนี่ยบนนู่นนะไอ้นี่แหละ
เอาอ่ะโอ้ยทิมโอ้ย โอ้ยมันทิมขา
ลองอีกแล้ว
โอ้ย
ลองอีกแล้ว
โอ้ยมันทิมขาครับคุณผู้ชมมันย่ำได้ยังไงวะ
เนี่ยมันทำไปเรื่อย
คือ คือมันมีตออ่ะแล้วแล้วแกย่ำตอได้ยังไงอ่ะ มันมีตอครับ โอ้กว่าจะได้หอยเป็นตัวตัวนี่ยากนะเนี่ย
ๆเนี่ย
เจอไหมนี่เจอแล้ว
ตายพี่
เอาหอยตายรากมันแข็งมากอ่ะแล้วแล้วเขาย่ำลงไปครับ เนี่ยฮะ คือถ้าจังหวะสามช่ามานี่ได้เลยใช่ไหม โอ้ย นี่เจอแล้วนี่เห็นไหม โอ้โหอย่างงามอย่างงาม โอ้โห มันต้องย่ำยังไงผมจะได้สักตัวไหมเนี่ย
เจ็บพี่ลากไอ้นี่มันแข็ง
เออรากมันแข็งมากอ่ะแล้วแล้วเขาย่ำลงไปครับ เนี่ยฮะ นี่ครับได้แล้วหนึ่งตัวนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเป็นเล่นไปเป็นเล่นไปคุณผู้ชมนี่djkaiเป็นไง
แล้วพี่เนี่ย
<laughs> นี่ เห็นไหมผมได้แล้วโอ้อันนี้มันก็อยู่บนพื้นดินเลยใช่ไหม
ครับบางตัวมันก็โผล่มา
โอ้นี่เห็นไหมเออเอาครับ ได้นะผมได้นะผมได้นะ เป็นเล่นไปผมได้ และไอ้สิ่งที่ย่ำนะผมบอกให้เจ็บด้วยนะ
เจ็บ
นู่นได้แล้วครับโอ้
ตายแล้ว
โอ้โอ้มันตาย
ตายครับ
โอ้ลากไม้ทั้งนั้นที่ย่ำลงไปผมบอกให้เจ็บครับ <laughs> เจ็บที่หายเลย โอ้ยเจ็บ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  โอ้ย มันไปไม่ได้มันเจ็บโอ้ย ร้องลั่นป่า โอ้ย ไหนดูมันโผล่ หอยอะไร
ไม่ชอบครับ
อ๋อมันมันโผล่รูออกมา อ่ะอ่ะแง้มมันนี่ โอ้โหนี่มา สุดยอดครับคุณผู้ชมอ่ะสี่ตัวแล้วครับสี่ตัวแล้ว โอ้โหมันเดินไม่ได้อ่ะ โอ้เจ็บขา เจ็บมากครับคุณผู้ชมฮะแล้วมันต้องขยี้ด้วยอ่ะ เพื่อจะให้ถึงหอยมันอยู่ใต้ดินครับ เนี่ยแล้วแล้วมันมีหนามทั้งนั้นเลย โอ้ย โอ้โห จะได้หอยไหมเนี่ย โอ้กินอ่ะโคตรง่ายผมบอกให้นะ กินเนี่ยเอาใส่ปากได้แล้วใช่ไหมเบล เอาใส่ปากก็กินได้แล้วครับ โลละสี่สิบบาทก็จริงครับแต่มันไม่ได้หาง่ายเลยนะครับ โอ้โห จะไปหาที่ไหนกันเนี่ย ใช่หรือเปล่า <laughs> เรียบร้อยเสร็จเราเสร็จเรา นี่ต้องแบบนี้ ต้องแบบนี้มา สุดยอดเจอจนได้ครับคุณผู้ชมให้รู้จักเสียบ้าง เหยียบถ้าเกิดว่าเหยียบเจอเจอหอยปุ๊บเนี่ยมัน มันจะสัมผัสได้เลยว่ามันไม่ใช่รากไม้ครับ มันเหมือนเราเหยียบอ่ากะลามะพร้าว นูนๆนะครับ
ใช่
มาได้อีกแล้วครับได้อีกแล้วครับมาเริ่มแม่นขึ้นครับ เอ่อประสาทสัมผัสผมก็เริ่มดีขึ้นนะ เพราะว่าเริ่มไม่ค่อยเจ็บเหมือนตอนแรกอะเมื่อกี้ยังเจ็บอยู่ครับตอนนี้เริ่ม เริ่มพอจะคุ้นชิน
ตาย
อืม นี่ครับ ได้แล้วครับคุณผู้ชมครับนี่มา ก็พอกินครับพอกินครับ พอกินนะฮะ แต่ไม่พอแบ่งนะครับ <laughs> พอกินแต่ไม่พอแบ่งนะครับทำความสะอาดแล้วครับขึ้นมาแล้วครับโอ้โห มีบาดแผลร่องรอยอะไรบ้างหรือเปล่า <laughs> โอ้โห นี่ครับ อือหือ สุดจริงๆครับ ผ่านเบลครับนักล่าแห่งป่าโกงกาง มันในในป่าเนี่ยมันมันก็มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กของมันตลอดเวลาเลยใช่ไหม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือว่ากลางคืนไอ้เสียงที่
เนี่ย
นั่นนั่นคือเสียงอะไรครับ
น่าจะเป็นกั้งครับ
อ๋อเป็นกั้ง
ครับ
กั้งมันดีดกั้งมันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคนะครับคุณผู้ชมวันนี้ก็น่าจะ ทำให้คุณผู้ชมเห็นแล้วนะครับว่าการที่จะหา ของบางครั้งมันก็ไม่ใช่หาง่ายๆมันอยู่ที่ความมานะพยายามแล้วก็อดทนนั่นเองนะครับนะที่สำคัญพานเบลขยันมากๆครับนี่ครับเจ้าพานเบลครับสู้ครับนี่มันสุดยอดจริงๆครับ พานเบลครับนักล่าแห่งป่าโกงกาง